ก็มีบ่
เอา
มุงหลังคาก็สิเขียวอยู่เด้ล่ะ
เออปุ๊บ ไม่เออปุ๊บ ระวังมือระวังมือ เอาดัน
จะออกนอกทางได้เดี๋ยวกับระเบิดนะ
เออ โอ้ยง่ายๆนึงมาเลยอ่ะ
นักเกิดด้วย เอาเลย เอา ได้แล้ว มันนักเจ็บอ่ะ
โอ้ยมีไล่อย่างนี้
โอ้ยทำไงครับ
ผมไปไล่ได้บ่เนี่ย
ปากทั้งไหน
บ่าวยุทธพาจ้วดครับ พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับผม ตอนนี้พิกัดอยู่ที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับ เป็นสวนของบ่าวยุทธเอง เสียพี่น้องมาเบิง การนำไม้มาใส่ครับ หลายๆคนหลายๆท่านอาจสิมองว่าเอ๊ะปลูกต้นไม้ปันใดสิได้ใส่ครับผม เนาะหลายๆคนอาจสิมี ขอคิดหรือว่ามีคำถามอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ อะไรสิภาพมาเบิงครับผม มองนี้เนี่ยพี่น้อง บ่าวยุทธก็มีการ สร้าง หอน้ำกับสร้างศาลา ข้างน้ำ ได้ไม้มาแต่ไสบัดนี้พี่น้องนี่ครับให้พี่น้องได้เบิ้ง ไม้มาจากสวนไร่นาป่าตาเสริฐนี่แหละครับ นี่ให้เบิ้งเด้อ อันนี้เป็นกองไม้ที่เฮ้าเหลือใส่แต่ว่ายังสิได้ใส่อีกอยู่ครับ ภาษาอีสานเรียกว่าไม้แป้นปีกแป้นปีกคือเป็นแป้นที่ ตัดออกมาจากลำต้น ถึงซึ่งอยู่ข้างๆของต้นไม้เนาะส่วนไม้ที่เป็นแก่นไม้นี่เฮาได้เอาไปใส่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งซะก่อนแต่ว่ามื้อนี้สิให้เบิ่งว่าผลผลิตที่ได้เนาะ จากการปลูกต้นไม้ซึ่งไม้ตรงนี้เนี่ยเป็นไม้ธรรมชาติซึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่แล้วก็เป็นไม้ที่คุณพ่อได้ปลูกไว้ เนาะ เป็นไม้อย่างเนี้ยบ่าวยุทธปฏิเป็นไม้ประดู่พี่น้องซึ่งพอดีไม้ประดู่ของบ่าวยุทธเนี่ยอยู่อยู่ไฮ่นาป่าตาเสริฐเนี่ยมันยืนต้นตายสองต้นครับสองต้นแล้วก็มี ไม้ซาดเนาะไม้ซาดนี่หรือว่ายางเหียนนี่พี่น้อง อ่ายืนต้นตายคือกันนะครับอยู่สองต้นก็เลยทางสวนก็เลยได้มีโครงการเฮ็ด อ่าหอส่งน้ำหรือว่าแท่งน้ำนี่แหละแล้วก็มีศาลากลางน้ำสิ่งที่ได้ก็คือเนี่ยครับพี่น้องได้ไม้จากตรงนี้แหละที่คุณพ่อเพิ่นได้ปลูกไว้ นะครับ ลูก นะครับอีกรุ่นต่อมาได้ใส่ครับผม นี่คือข้อดีมากๆเลยพี่น้องถ้าเฮาบ่ได้ไม้จากตรงนี้เนี่ยนะครับ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิไปซื้อ ไม้จากโรงไม้นี่หน่อยหรือหลายส่ำใดแล้วแล้วก็ราคาส่ำใดแต่ว่าหม่องนี้พี่น้องเฮาบ่ได้ซื้อเด้ครับเป็นไม้ของเฮาเอง เหลือใช้ก็เป็นฟืนครับนี่สามารถเป็นฟืนหรือ เฮาสามารถที่สิเอาไปเฮ็ดแนวอื่นก็ได้บ่ว่าจะเป็นกระท่อมเถียงนาเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงหรือเฮ็ดอิหยังต่างๆนี่สามารถแปรรูปได้แต่ผู้ใดมี ศิลปะ ทางด้านการ เฮ็ดไม้เนาะ หรือมีอุปกรณ์สามารถที่สินำไปได้ เหลือจากนั้นพี่น้องก็คือไปเผาถ่าน เผาถ่านก็ได้หรือไปฟืนก็ได้ฟืนอยู่ฝั่งพุ่นครับเนี่ยคุณแม่เพิ่นตัดกองไว้ฝั่งพุ่น นะครับนี่คือเป็นกองไม้ สิบบัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับบัดนี้ พาพี่น้องไปเบิ่งว่าหลังจากที่เฮาตัดต้นไม้หนึ่งต้นนี่สองต้นสามต้นสี่ต้นอันนี้บ่าวยุทธตัดสี่ต้นครับพอมันเป็นมันยืนต้นตาย ยางเหียนเนี่ยไปเฮ็ดนี่ยังได้แน่ อ่าไม้ประดู่ไปเฮ็ดนี่ยังได้แน่แล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อนะครับอันนี้คือให้เบิ่งว่าเศษไม้ที่เหลือเนี่ยเฮาก็สามารถไปเฮ็ดอย่างอื่นได้นะครับบ่ว่าสิเป็นเนี่ยหมู่นี้นะพี่น้อง สุดท้ายก็คือยังฟืนแล้วก็เผาถ่านนะครับไปพาพี่น้องไปเบิ่งครับ คุณประโยชน์ของไม้เนี่ยมันหลากหลายเด้อพี่น้องนะครับฉะนั้นแล้วนี่เฮาปลูกมื้อนี้อาจสิบ่ได้ใช้ไม้เนาะยืนต้นเนี่ย ในรุ่นของเฮา เนาะพูดถึงนะครับว่าผู้ใดที่มีบางครั้งนี่ก็อายุหลายแล้วหรือบางคนเนี่ยอายุยังน้อยอยู่ก็ได้ใส่ในรุ่นนี้ครับ แต่หลายๆคนก็ เฮ็ดช่วงที่อายุหลายแล้วก็อาจสิได้ใส่ในเรื่องผู้ละลูกหลานนะครับพี่น้องเห็นหอน้ำบ่ครับ หอน้ำที่ตั้งอยู่ข้างเทิงนี่ อันนี้นี่สิ่งที่เฮาได้ซื้อก็คือมีสังกะสี นะครับ กับเสาปูน สังกะสีกับเสาปูนพี่น้องนี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง สิ่งที่ได้ซื้อคือสังกะสีกับเสาปูนแล้วอิฐบล็อกที่ซึ่งเฮา อ่าแอมข้างๆนะครับเพื่อที่จะเป็นห้องเก็บของได้พร้อมนะครับ แล้วก็เสาปูนซึ่งเฮาบ่สามารถผลิตได้เองเฮาก็ซื้อมานะครับ แต่ว่าส่วนไม้พี่น้องเนี่ยได้เบิ่งครับความแข็งแรงความคงทนนี่ นะครับเพราะว่าได้เฮ็ดเป็นขางเฮ็ดเป็นตรงนี่เห็นบ่ครับเป็นเสานี่ ใส่ไม้ประดู่ครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นขางเป็นตรงเป็นสะยั่วภาษาอีสานเนาะอันนี้เป็นไม้เป็นไม้อ่าเขาเรียกว่าไม้ซาดหรือว่าไม้ยางเฮียนนะพี่น้อง นี่ครับ ส่วนนี้ได้จ่ายเฉพาะค่าแรงของสร้างครับแต่ว่าส่วนไม้นี่เป็นของเฮาแล้วก็อุปกรณ์ที่เฮาเสียมาเสริม ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆครับ เป็นหอน้ำ ซึ่งใส่ไม้ที่อยู่สวนของเฮาเอง นี่คือผลผลิตจากสวนนะพี่น้อง นะครับเนี่ย ถ้าเขาบ่เริ่มปลูกตั้งมื้อนี้พี่น้องวันข้างหน้าคือยังสิว่าล่ะครับต้นไม้มันต้องใส่ระยะเวลาในการเติบโตทุกอย่างต้องใส่เวลาเบิดพี่น้องนะครับอันนี้คุณพ่อเพิ่นก็ได้ปลูกไว้เฮาก็ได้เอามาใส่นี่ครับเห็นบ่ถ้ามื้อนี้เฮาบ่ได้เริ่มปลูกนะครับแต่ว่าต้นไม้สิไปใหญ่ยามใดเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเติบโต อันนี้ก็ฝากให้เป็นข้อคิดนะครับ พี่น้องปลูกเมื่อไหร่จะได้ใช้นะครับบางทีเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ปลูกซ้ำแต่ว่าเฮาได้ใส่นั่นคือบรรพบุรุษเพิ่นวางแผนเอาไว้นะครับมื้อนี้อยู่สวนไรนาป่าตาเสริฐก็ปลูกหลายต้นคือกันเป็นพันพุ่นล่ะพี่น้องเอาว่าแม่นมื้อนี้ปลูกได้ปลูกไว้แล้วก็คือเป็นพันพันพันต้นพุ่นล่ะนะครับในการฟื้นฟูก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในการใส่เนาะอันนี้คือหอส่งน้ำนะครับนี่ให้พี่น้องในเบิ้งสูงประมาณสามเมตรนะครับเสาสามเมตรนี่นะครับอันนี้คือเอาไว้ใส่นะครับขันน้องมีไม้ก็สบายครับนี่สบายมากๆเลยเนาะให้พี่น้องได้เบิ้งครับไม้เขาก็เติบโตทำหน้าที่ของเขาไปนะครับส่วนผักผลไม้กล้วยต่างๆมูนี้เขาก็ปลูกไว้อยู่ไว้กินนี่นะครับนี่คือคุณประโยชน์ของไม้นะครับอันนี้เป็นไม้เป็นผักคือกันครับเป็นคนเรียกว่าข่านี่ข่าก็มีปลูกไว้บัดนี้นี่พาพี่น้องไปเบิ่งศาลาซึ่งศาลานี่นะครับเฮาก็ใส่ไม้จากสวนเฮานี่แหละนะครับพี่น้องมาเบิ่งว่าเฮาได้ใส่หยังแน่แล้วก็เอ่อสิ่งที่เฮาได้ซื้อเป็นหยังแน่นี่พี่น้องสิได้เห็นนะครับวัตถุประสงค์เฮาจะได้ศาลาข้างๆน้ำนะครับนี่ในการยืนออกไปจากบริเวณริมขอบสระนี่พี่น้องให้ได้เบิ่งแต่ว่าอยากให้เบิ่งเสื้อเห็นก็คือไม้ที่เฮาได้ใส่นะครับนี่ครับผมโครงสร้างทั้งเบิดก็คือไม้ส่วนเสาที่อยู่ด้านล่างลงไปในน้ำนะครับจะเป็นอิฐบล็อกนะครับเอ่อเป็นเสาปูนแล้วก็มีบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกปูนเนาะวงบอในการยึดโครงสร้างของปูนให้เกิดความแข็งแรงมีอย่างแน่วะตีเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งเสาทั้งเบิดหกต้นครับเสาหกต้นเนี่ยเป็นเสาไม้ประดู่ด้วยพี่น้องเป็นประดู่ที่สวนของเฮาซึ่งเขายืนต้นตายซึ่งเป็นต้นไม้ที่แก่จัดนะครับนี่นี่เสาเสาไม้ดูทั้งหมดเลยนะครับส่วนหนายังเนี่ยจะจำว่าได้ได้พี่น้องว่าหนาหนาหาหรือหนาหกนี่แหละนี่ครับเราที่นี่ค้างค้างตีแม่แม่นบ่คือค้างใส่ยัวไอ้พี่น้องมันมันเป็นภาษาอันของสร้างไหมครับอาจจะจำว่าได้นี่พี่น้อง
ค้างอายุทยา
เออคือค้างใส่ยัวทั้งเบิดนี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่อันนี้เป็นไม้อยู่ต้นอยู่สวนของเฮา นะครับนี่เป็นไม้ซาดหรือว่ายางเหียนพี่น้องเบิ่งสิ่งที่เขาได้ซื้อก็มีนี่ครับสันไทยกับเสาปูน นอกนั้นเป็นของอยู่สวนเบิดพี่น้อง ต่อมาก็เป็นแป้นนี่ครับ แป้นที่ปูนี่ ตรงนี้ระหว่างห้องนี่ความกว้างอยู่ที่สามเมตรเด้อพี่น้อง มาที่นี่สองห้องก็เป็นหกเมตรแล้วเพิ่นต่ออ่าทั้งสร้างเพิ่นต่อออกมาให้อีก นะครับ แป้นนี่ ปูแบบสดๆเลยครับเพราะว่ามันยืนต้นตายแล้วก็เลื่อยๆเลื่อยแล้วก็มาปูเลยเป็นไม้ อ่า เป็นไม้ซาด สร้างเพิ่นได้บอกว่าโอ้เป็นไม้งามครับเป็นไม้ที่ต้นแก่ต้นสมบูรณ์ต้นแก่หลาย พอต้นแก่ปุ๊บเนี่ยไม้เนื้อมันสีแดงครับมันเต็มที่นี่ให้พี่น้องได้เห็น ครับโอ้ ไม้แดงดีครับ นี่เขาก็เลยมาสร้างไว้อยู่ที่ เอ่อศาลากลางน้ำอยู่ โอ้ข้างน้ำอยู่ อยู่ข้างสระของเฮานี่เองนี่ นี่คือไม้ทั้งเบิดนะครับ ปัจจุบันสร้างเบิ่นก็ โดยความเข้าใจที่สร้างเบิ่นเป็นสร้างมืออาชีพครับ นี่พี่น้องเพิ่นสิมีการบากมีการเฮ็ด ร่องเฮ็ดซอเฮ็ดหยังเขาเอิ้นไว้เอียงล่ะ เอียงก็แม่ช่องสแนะเอียงนี่ประมาณนี้แหละเนาะ เขาล่องเขาหยังได้ดีครับพี่น้อง แล้วก็ไม้เขาก็บ่ได้ซื้อเขาก็บ่ได้ต่ออีก เขาตัดตาม วัตถุประสงค์ที่เขาสิใส่เลยว่าเขาต้องการใส่แบบใด สร้างมันก็สิมาเลื่อยเลยนี่พี่น้องเห็นบ่ครับ เสาทั้งหมดหกต้นเป็นเสาไม้ดู ส่วน ขางคือสยัว ตรงมูนี่ครับ หนาสามหนายังมูนี่นี่เป็นของไม้ซาด อืม แล้วก็แป้นปูนี่ข้างล่างนี่ครับ แป้นปูมูนี่ก็เป็นไม้ซาดคือกันนะครับแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง นี่ดีครับครับ แล้วก็ด้าน ด้านล่างเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งอีกครับเพื่อบางทีเป็นไอเดียให้กับพี่น้องได้ เอาเอาไปเป็นโครงสร้าง นี่ครับ ส่วนด้านล่างนี่เห็นว่าครับนี่ เขาก็ต่อเสาปูน ว่างทอบล็อกเทพื้น ข้างล่างเพื่อความแข็งแรงคงทนนะครับ ซ้ำเฮี้ยนหลังหนึ่งครับถ้าเกิดว่าเขาต้องการอยาก เอ่อ เฮ็ดเป็นบ้านก็แอมห้องเลยเลยครับนี่ห้องนี้ ข้างนี้ก็จะเป็นนอกซ่านเป็นข้างนอกนี่ได้สบายเลย นี่ครับ โดยรวมให้พี่น้องในเบิ้ง นี่ สวยงามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปลูกไว้เลยครับพี่น้องบางเทีว่าถามว่าปานใดสิได้ใส่ครับ อืมอันนี้พ่อเพิ่นก็บ่ได้ใส่ดอกแต่ว่าลูกพี่ละได้ใส่นะครับเฮาปลูก ลงไปในมือนี้วันข้างหน้าหลานเฮาก็สิได้ใส่นะครับ อ่าลูกหลานเฮาพุ่นล่ะสิได้ใส่เนาะ ไม่เศษไม่เหลือเมื่อสักครู่นี้บ่าวยุทธกับพาไปเบิ่งแล้วนะครับส่วนอันไหนที่เฮา อ่าเอาไปนำไปใส่ประโยชน์อย่างอื่นอ่าบ่ได้เฮาก็เอามาเป็นนี่ครับพามาเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นนี่ ขอนไม้ดูน้อยๆซึ่ง อ่ามันบ่สามารถที่ไปเฮ็ดแนวอื่นได้เฮาก็เอาเป็นเก้าอี้นั่งหรือว่าไม้แป้นปีกเฮาก็เอามาเฮ็ดเป็น นี่ครับที่ตั้งของแปลงปลูกผักหมู่นี้แหละครับ เฮ็ดผสมผสานเฮ็ดตามไอเดียตามจินตนาการของเฮาไปผู้ใดมีหัวศิลปะก็ เสริมไปสิงามครับ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่อนซ่อนครับ ส่วนสันไทยนี่เฮาก็ซื้อเอาพี่น้อง นี่สันไทยเฮาซื้อเอา นะครับ ให้เห็น วิธีการนำไม้มาใส่ การแปรรูปไม้ อ่อนซ่อนหลายครับ เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สั้นๆครับ เอาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ถ้าเฮามีไม้แล้ว นะครับอยู่ในสวนอยู่ในป่าอยู่ในไร่ของเฮานี่ เฮาก็ สามารถที่สิเฮ็ด สิ่งก่อสร้างหรือสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นในสวนเฮาได้มั่นคงและก็ถาวรแล้วก็ได้ อย่างสำบายใจถ้าเกิดว่าเฮา บ่มีไม้เฮาก็ต้องไปหาแลนซื้อแลนหยังอีกพี่น้องแต่บ่ฮู้เฮาสิได้ไม้อีหยังเห็นบ่ล่ะจักสิได้ไม้มีคุณภาพหรือบ่มีคุณภาพ แต่อันนี้คือเป็นไม้ของเฮาเองมีความภาคภูมิใจครับ ที่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นได้สร้างเป็นมรดก เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ใช้นะครับอันนี้บ่าวยุทธ นะครับ สร้างขึ้นมามันก็สิตก ไปสู่พุ่นละของลูกของหลานพุ่นละแล้วก็สิ่งที่เฮาปลูกเพิ่มเติม ในส่วนหนึ่งมันก็สิส่งไปถึงลูกหลานหรือถ้าเกิดว่าเฮาได้ใช้ก็จะเป็นไม้บำนาญให้กับชีวิตนะครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ